สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ ชื่อนางสาวบุษกรคำภูแสนค่ะ กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ค่ะ คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษา ชั้นปีที่ 4 ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมาอัดคลิปวิดีโอนะคะ สอนการทำปุ๋ยหมักจากหญ้าสดค่ะ เป็นดิฉันและคุณพ่อนะคะ ช่วยกันทำ เดี๋ยวจะมีขั้นตอนทำยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำหญ้าสดนะคะที่เราเตรียมไว้นะคะ มาสับค่ะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ให้เป็นชิ้นละประมาณ 3 นิ้วอะค่ะ แต่หรือว่าเล็กกว่านั้นก็ได้นะคะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะที่เราสับเสร็จก็จะได้หญ้าหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ เราจะแบ่งเป็น2กองนะคะนี่เราจะทำการนำหญ้านะคะใส่ภาชนะค่ะ เพื่อชั่งน้ำหนักนะคะ ให้หญ้าได้ในปริมาณ 130 กิโลกรัมค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำไปเทไว้ในกล่องนะคะ พอเทเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำน้ำหมักนะคะที่เราผสมไว้นะคะนำมารดหญ้าสดของเรานะคะ ในปริมาณ 1-2 บัวรดน้ำค่ะ อันนี้ขั้นตอนนี้เราต้องรดให้ทั่วเลยนะคะ ค่ะหลังจากนั้นก็จะนำรำอ่อนนะคะ มาโรยนะคะให้ทั่วหญ้านะคะ ประมาณ 5 กิโล อันนี้คือโรยเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เป็นการผสมนะคะคลุกเคล้าหญ้านะคะ กับรำอ่อนแล้วก็น้ำหมักของเรานะคะ ให้เข้ากันค่ะ และหลังจากที่เราคนเสร็จนะคะ ก็จะนำไปใส่ถุงค่ะ ถุงดำนะคะ ปิด แล้วก็เราจะทำการปิดปากนะคะ ปิดปากถุงนะคะ ให้ห้ามลมเข้าเลยนะคะ แล้วก็นำไปไว้ในที่ร่มค่ะ หลังจากนั้นเก็บไว้ประมาณ 15 วันนะคะ เราก็จะนำหญ้าของเรานะคะมาใช้ได้เลย อันนี้ได้ประมาณ 5 ถุงใหญ่นะคะ ค่ะอันต่อไปจะเป็นหญ้านะคะที่เราหมักไว้ 15 วันนะคะ สามารถพร้อมใช้งานได้เลยค่ะนำมาผสมกับดินนะคะ เพื่อทำการเพาะปลูกนะคะ พืชพันธุ์ที่เราต้องการปลูกได้เลยค่ะ